มีการจัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ อันนี้เป็นผักค่ะ เขาจะยำกันนะคะ เออน่าจะเลี้ยงแขกทั้งซอยนะคะ เพราะว่าเยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
เครื่องยำ
อีหยังละมันนี้
เครื่องยำ
เครื่องยำมันนี่มีหมูยอ
หมูยอ
มีอันนั้นบ่หูจักซื้อมันอาสร้างมันเถอะอะ
ปูอาด
เออปูอัด
ลูกชิ้น
แล้วก็ แล้วก็ไส้กรอกใช่ไหมคะ
จ้า
คุณนายพูด
อันนี้ก็จะดังไฟ
โอ้ยอย่ามาดังไฟเถอะ
เห็นยังมันนี้
ต้มยำเครื่องในนะจ๊ะ
อันนี้ต้มยำเครื่องในนะคะ เครื่องก็จะมีมีน้ำ
โอ้
มีอันนั้นบักพริก
ข้าตะไคร้
มีหัวสิงไข่ มีใบบักกูด มีข่านะคะ
จ้า จ้า
เห็ดหลายค่ะและสนามหลายค่ะ
โอ้ยอย่ามา
เขาก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ
ว่ายว่ายว่าย
ใส่กับยำนะคะ
โมแมนนี่นี่โมแมนนี่นี่
เดี๋ยวนี้กำลังลวกเส้นอยู่ค่ะ
โม
จ้
ยำมาม่า
แมนนี่
า อันนี้คือการลวกผักนะคะ เซตกับยำค่ะ ลวกผักค่ะ นี่เป็นผักกระเฉดนะคะ หลังจากนั้นก็ลูกชิ้นมาลวกนะคะ นี่ค่ะ ลวกให้พอสุกนะคะเสร็จแล้วก็เอาออกจ้า
โอ้ยยุ่งอะไรเนาะ ก้มลงก็ยังเตะกัดแบบผากอยู่
หลังจากลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่กระมังไปเลยจ้า
ว่า
หืม
นี่ค่ะ
ตามที่เอาไปซื้อของมันนี่มึงคุยก็พูดมันหมด
ว่าในรีดรายการมันมีถูกเป็นบางอย่าง
นั่นวะ
นี่นะคะ ตักใส่จ้า จนหมดนี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้นะคะ
อย่าพึ่งนะ
อันนี้กะเพิ่นกะสิหั่นหอมนะคะ กับบักพริกค่ะ
บอกแล้วแล้วก็จะไปล่างบอกอธิบายเลยเด้อ
อันนี้คือการลวก อิหยังก่อหลงซื้อ
นะ หมูสับ
หมูค่ะ หมูบดค่ะ ลวกหมูบดหม้อเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เออน้องหญิงก็ทำหน้าที่ล้างผักค่ะ
เฮ้ย
นี่นะคะคือการล้างผักนะคะ
เปิดน้ำอยู่บ่เฮ้ย
นี่ค่ะคือการล้างผักนะคะ ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องเอาตัวนอก
อันนี้คือการลวกมาม่าค่ะ ยี่ห้ออะไรไวๆใช่ไหม
ไปไปชิมกันเร็ว
อันนี้ไวๆจ้า ลวกวันนี้เขาจะเฮ็ดยำไวๆนะไอ้ยำ ยำเส้นมาม่ายี่ห้อไวๆจ้า
มามา โอ้
นี่นะคะ
อืม
ใส่แบบใส่กี่อันนี้
น่าจะโอ้เกือบสิบก้อน
ประมาณสิบก้อนนะคะสิบก้อนได้ค่ะ
ใส่ต้มยำ
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหน้างานมีสามคนเอง นี่สามคนแขกยังไม่มาค่ะ วันนี้ฝนตกแขกเลยมาช้าค่ะ อันนี้รอน้ำเสด็จนะคะ แล้วก็พักเสียหม้อไว้นะคะ นี่ค่ะ ลวกหมูบดเสร็จเรียบร้อยนะคะกับมาใส่ในหม้อเดียวกันค่ะกะละมังเดียวกันค่ะ
เออเดี๋ยวก็เห็นต่อทางนี้มั้ง
นี่ค่ะกะละมังเดียวกันนะคะ วันนี้เราคือทำ
มันก็บ่ได้ยากเด้เราเอาปืนมา
อันใหญ่มากอันนี้คือเฮาสิไปทอดลูกชิ้นนะคะ เอาไว้กินกับแกล้มจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้เฮาสิหั่นแหล่แล้วก็เอาใส่ในหม้อลูกชิ้นหั่นลูกชิ้นนี้เฮ็ดเป็นแฉกๆนะคะ
มันเป็นแบบมันขาวเลย มันเป็นงาม
ส่วนอันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่
เป็นยังไง
มันก็เฮ็ด
สาธิตการตลาดให้ดูหน่อยค่ะคุณแม่
มีข้าวบะคมนะนะ
อ๋อทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออฟังบ้างอย่างนี้บ้าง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 ให้มันเป็น
อ๋อ อ๋อบังให้มัน
มันทอดให้มันมันจะสวยงามบอกเขา
เข้า อ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวบอก
อันนี้คือเตรียมยำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ยำรอให้มันเย็นก่อน
อืม
เออ
ต่อไปอันนี้จะเป็นเมนู
เอาไปได้ไปเอาน้ำซุป
ต้มค่ะ
โอ้ยก็บ่กินกันหรอกค่ะ
นี่ค่ะต้มค่ะ เมนูต้มไส้นะคะ ไส้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่หม้อพอพอพอหม้อเดือดปกติเอาใส่มาลงนะคะ
ใส่มันสุกแล้วต้มมันต้มมันขึ้นนี่ครับ
อ๋อตัวไว้แล้ว อันนี้คือการอุ่น
เนี่ยเรียกว่าต้มป่รุงสิได้เนี่ย
นี อ๋อปรุงใช่ไหมคะปรุงป๊าดยุ่ง
จ้า
ยุ่งต้อมอันนี้บยันใต้เลยเนาะ
มันจะใต้แล้วนี่ครับ
ดูค่ะ ดูค่ะ เลิศ หอมมาก อันนี้เขาจะไม่ใส่มะขามเปียกนะคะ จะใส่มะนาวค่ะ
ว่ามะขามเปียกว่ามี
บ่มี
ไปเจ้าก็ลืมสื่อ
<laughs> ใส่บักนาวนะคะ
ประจำ
ทอดลูกชิ้นหน้าบ้านนะคะ รอกระทะให้ร้อนจ้า
ครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยว
รอกระทะให้ร้อนค่ะ นี่ลูกชิ้นสุดท้ายน้ำก้านทอดค่ะ
นี่ลูกชิ้นปลอม
ลูกชิ้นหลายแห้ง กินหมดหรือเปล่าไม่รู้เยอะมาก ต่อไปสิเป็นการทอดนะคะ ทอดลูกชิ้นค่ะ ห้าก็สีเอาเอ่อลูกชิ้นมาลงใส่หม้อนะคะ
เดือด
นี่ค่ะ
แม่ดู
นี่นะคะ รอสุกแล้วก็เอาลงค่ะ
จะถามไป แน่ใจ
นี่มันมีอันนี้อยู่ก้าขาอยู่
หมอเด้อน้ำมันเด้อน่ะบ่แม่นแนวอื่นนะกิน ไม่เสียกระดาษ
แล้วหม้อเดือดนะคะหม้อเดือดจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะถ้ากระถอดไปเรื่อยๆค่ะ สมาชิกเข้ามาประมาณสองทุ่มนะคะ เรามาสำรวจหม้อต้มเราจ้ะ นี่หม้อต้มหม้อกำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวเพิ่นมาปรุงค่ะเพิ่นใส่เกลือไปวังหันนะคะ
จะนั่งขึ้นมานั่งกับแม่ ก็ได้มันเจ็บ
นี่จ้า โอ้ เริ่มสุกแล้วนะคะ ใหญ่มากเลย
เอาห่วงอย่างเดียว
อันนี้สุกได้ที่แล้วนะคะเราก็สิตักใส่หม้อพักไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ
อืม
มันนี้เราก็สิ
มันดอกเข้าบานบ่
บาน
บานมาก บานจนแบบ
บานเจินบานเกิน
นี่นะคะ
นั่นแหละไอ้คน
พักไว้ค่ะ นี่นะคะ โอ้โหฮอทดอกใหญ่มาก ลูกชิ้นใหญ่มาก กินแบบ
อุ้ย
ไอ้ยันมาใกล้นะลูก
ระวังเขา
ขึ้นมานะลูก
กินแบบทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะมากค่ะ นี่ค่ะหลังจากนั้น
แม่แจ๋วเสร็จยังซักผ้าเรื่องแม่จ๋า
หลังจากนั้นก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ
ยังไม่เสร็จ
ทอดจนแก๊สหมดเลยค่ะ วันนี้
น่าจะหมด เขามาเติมจะถึง
นี่จ้า เอาวางไว้พื้นว่าเป็นหยังจ้า เพราะว่ากินเองจ้า อันนี้ก็ ทอดต่อนะคะ
นั่นเด้ นั่นเด้หมอตั้งตั้งองค์ตั้งโต๊ะ
ทอดต่อจ้าจนกว่าจะเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือรอบสองนะคะ
ไปเอาน้ำจิ้มไก่มานะน้ำจิ้มไก่วางในชั้นเตาแก๊สน่ะ
เออใช้น้องไปหยิบน้ำจิ้มไก่นะคะ ไม่รู้จะหยิบน้ำปลาร้ามาหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลุ้นกันค่ะว่าจะหยิบน้ำปลาร้าหรือน้ำจิ้มไก่ไม่ให้เรานะคะ ตอนนี้ก็หาไม่เจอ
โล เออ ไหวมึงอ่านบ่ออกภาษาไทย
น้ำจิ้มไก่ที่เป็นขวดขวด
น่าก้มลงก้มลงนั่นแหละมีขวดนั่นแหละเออ
ถูกต้องค่ะ
ลูกกูสิสอบไปที่มือ
นี่นะคะ น้ำจิ้มไก่นะคะ มากินกับลูกชิ้นจ้า หลังจากหม้อเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปจ้า
ก็ดีเยอะมันถ้ามันบ่แน่มันมาหมอเดียวมันบ่
นี่นะคะ ให้มันเปรี้ยวอมเปรี้ยวอร่อยอร่อยจ้า
คนตามคนเป็นคนดีอยู่เด้
ไอ้เอาเล่นทำไมพ่อดิดำดำอ่ะ
คนให้เข้ากันค่ะ จะปรุงละไป
บอยมันเดือดเดือดมันไม่ใช่
กินยำไหม ไม่กิน
เอาเป็นไง
ยังดังมากกูจะตีแขวเด้อ
อันนี้คือน้องแป้งจ้า น้องแป้งมาแล้วจ้า
แล้วก็ไปจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้น้องแป้ง นี่น้องไก่
มาลงมา
มากับฝน
มากับฝนเมาแล้ว
มากับฝนจริง
มาตอนไหน
ยังไม่ได้โอนให้นะ
ๆมาแล้วบอก นายกุ๊กกุ๊กสิมาเริ่มเฮ็ดอยู่ไส
บ่มีหอยหมองนาง
ติดลม
มีหอยหมองนาง
มาไปมาไปโอ้
จะด่าลูกสาวเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นบักเครือเครือนะคะ
จะด่ากระด่าในใจลูก
แล้วใบตองโอค่ะหั่นค่ะ
ด่าไผ
แล้วก็หอมค่ะ
ด่าไปแล้ว
นี่เขาสิมายำนะคะ
เวลาสองทุ่ม
ค่ะนี่น้ำมะนาว
อันนี้เราปรุงนะคะ มีน้ำมะนาว มีน้ำปลานะคะ
บ่ผ่านบ่ผ่านกูยิงบ่ผ่าน
ผงชูรส
มึงอย่าไปนั่งดิ
แล้วก็ผงชูรสเข้าไปค่ะ
เสียมันนาง
ผงชูรสใส่พอ
บ่ได้บ่ได้แต่
ใส่
ประมาณ
ไอ้ยิงแม่งหันนั่นนี่ไงทองมึงยิงซื้อ
ผงชูรสพอประมาณบอกไป
ต้องมีปีกกันนี้ได้ดง
แล้วก็จะเป็นเอ่อ
กระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดองค่ะ ไม่เอ็ดหลายนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ
ใจเย็นๆน่ะ
บีบลงไปค่ะ บีบลงไป
นะไม่ต้องกิน
อันนี้ครับปันเอานะคะแม่ครับปันเอาค่ะ มีกระเทียมกับพริกปันนะคะ
ซื้อเบียร์แล้วก็แถม
ก็ทำไม่ไหวคนแก่ทำ
ยกไปซื้อเบียร์ก็แถมมา
มีแล้วมีแล้ว
พ่อพ่ออันนี้คือโอ้ยเกลือ
เดี๋ยวมันนั่นแล้วมันใส่แล้วมันหลาย
แล้วเราก็จะเทใส่ตรงนี้เลยนะคะ เอาผักใส่ก่อนนะคะนี่ค่ะค่ะ แล้วก็ให้เป็นยำไปเลยจ้า
เอามาซุ่มเลยซุ่มมีแห้ง
จุ่มไม่แห้งก็มีแห้งอยู่แล้วจุ่มมาแม่คุณแม่
อันนี้ก็จะเป็น
มีบ่มี
ถุงไหนถุง
บ่มีถุงอันนี้ถุงใส่
ก็เป็นอันนี้คือผสมน้ำนะคะ แล้วก็บักน้ำค่ะลงไปค่ะ
ค่อยถ่ายใหม่ถ่ายใหม่นะ
อันนี้คือการถ่ายทำสมาชิกนะคะ โอ้ย อินฟูมีมีหอยอินฟูเพิ่มไม่อีกมันนี่ใต้ครูแข็งมาหลายแท้อินฟู <laughs> สาวอินฟูคนหนึ่งแล้วใส่อีหยังหนาแล้วก็เหลื่อมพับๆ
ว้ายไม่ธรรมดาเลย
เจ้า
โอ้ยผู้ใดเบ้า
เจ้าเนี่ย
มาประกอบกูใส่กระบาลหนูดู
อันนี้คือยำนะคะ
ยาปอง
อันนี้เพิ่นก็สิปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ จบนะคะปรุงรสด้วยปรุงชูรสแล้วก็น้ำปลาค่ะพอจ้ะมาเป็นเต้าแก๊สแล้วนะคะ เพราะว่าปิกนิกแก๊สเมิร์ดค่ะนี่ค่ะกระซิบแล้วละค่ะกระสิเปิดเพลงเสียงดังในจังหน่อยนะคะ จากนั้นก็เริ่มเต้นแล้วนะคะ มึงจะละ <laughs> เย็บประคอง อ่า
จบบ่ละ พุ่งก็มีอยากจะไปมาให้
เข้าบ้านไปเลย มานอนกับพ่อคืนนี้ เอาเอาเอาเบิ้งเอาเบิ้ง เอาเบิ้งลูกสาวเอาเบิ้งเบิ้ง
แขกเยอะก็ต้องตามด้วยย่างเนื้อย่างนะคะ
อายุเท่าไหร่
นี่นะคะ แขกสมาชิก
เมื่อไหร่ล่ะก็สวยเลย เหี่ยว
เบาหยังเบาไม่เมือง เบาหยังบางหัน เบาหยัง
ว่าไปยังพวกเราเย็น
เออ
เราเย็นเขาจะตายคนนี้ก็ร้องเพลงคนนั้นจะร้องเพลง ว่าว่า ไอ้ไอ้คนขมับตาท้อง เข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนเดียว ผัวก็ถามว่าเป็นหยังเว้ยเป็นหยัง
โอ้โหเรื่อง
ตั้งนี่ว่าคนเย็นนะ
อ้าว
เอานะเขียว
มึงเป็นจะแดงๆจริงๆว่ากี่เดียว
<laughs>
มีผัวอยู่นะ ไม่ผัว ไม่ผัวที่ไหนก็อยู่โสด เอาปิดปิดจ้ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you.
เอาจับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
เดี๋ยว
happy birthday to
เดี๋ยว แล้ว โยมไปแจกมา แจกตั้มเนี่ยอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสมปองไปนะพอพอกับแม่เกิดโอ้
ที่เราก็ได้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday day to you.
ว่าสตรีหน้าตาดียังไม่มีสามีส่งเสียงทีเพื่อน
อ่ะเป่าค่ะเป่า
แนะนำขึ้นมาครับจัดให้ตามขอเลยช่วงนี้ กับผลงานเพลงยุงกัดโอ้โห
ลูกกระเป๋าน้ำติล่า อ่ะเป่าทั้งแม่ทั้งลูกจ้า
เออนั่นแหละ
ไอ้ตัวแขน
รับทุกแก้ว ไม่มีพูดก่อนด้วย
มันเจ็บไป
เยี่ยมไป โอมาชนะก็ไรแม่มา ขอบคุณครับผม โอมาชนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะมานานวลใหญ่วันไหนนึกคึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 นะเข้ามาไวไว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน ขึ้นมา มาไวไว
ตั้งตัวมึงได้เมียแน่ตรงได้
ไอ้ผูกแขนก่อนลูก ของขังเนี่ยลูกป้าเนี่ยเป็นคนดีนะ
ฮะ
คนดีที่ศักดิ์สิทธิ์คนดีที่เสียก็ดีกลับคืนมานะลูก เสียไปแล้วกลับคืนมาดีกว่าเก่าลูก
ป้าลูกหลานทำไมเด็กดีอย่างนี้ มาผูกแขนในเอื่อยเขา
เป็นคนดีลูกนี่นะคนที่ดีแม่มันเสียไปแล้วกลับขึ้นมาได้
อันนี้ผูกเป็นทอดๆนะคะ
อืม
มันไม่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 เสียตลอดไปหรอกคนเรา แม่แม่ก็แม่แม่ก็เสียแต่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆลูก
ไม่มีเสียมีแต่ได้กับได้ลูก
นี่ก็ได้เสียเฮ้า
มีแต่ได้กับได้
เอาละน้องก้มสุดเอามาเอามาคุยขีดกับเคียง
นะ ไปได้
ขีดกับเคียง
มาสมปอง มาแล้วโหลูก อยู่ในแม่ของรักลูก พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเบิ่งแม่กันนะลูก
เมืองอยู่แม่
เออ
ไป
มึงอยู่แม่
ไป
หาบ้านนี่หาพ่อ
มาพี่มาพี่
นี่มาจากไหนวันเนี้ย อยู่ที่ปลาในวันนี้จันทร์เลย
โต๊ะเสียหมูได้แต่ว่าโต๊ะก็ต้องเออแม่กูก็ห่วงกู
ลูกลูกแน่แม่เอ้ย
แม่กูก็ห่วงกูกูไม่ทำให้แม่กูเสียใจ จบนะลูก
อ้าวลูกสาวกูอยากให้แม่
ใส่ละลูกกูนำนำเท่าเอ้ย
ลูกหลาน
ยาคูอยู่ใส่ยาคูให้ไป
น้องอันไปแล้ว เด้อแม่
ให้บางอันละบ่ บางอันมันไปกินอยู่ใส่
โคนแม่อยู่บ้าน
จ้า เอากินแล้วลูก
จ้าขอบคุณแม่ครับแม่
อามาเดี๋ยวผัวให้พี่สาวก่อน
อันนี้ไอ้อันนี้ก็ซ้ำแม่เด้อลูกเด้อ
จ้าแม่นี่ละแม่
แม่
เวลาป้าบอกอะไรก็ต้องฟัง
แม่คล้อง
นี่หยัง
ลูก
คอยสอนลูกคอยเป็นหยัง
กับแม่คล้อง
เออ
อีปองกับแม่กับแม่คล้อง
คอยนะหักมันนะคอยยังเป็นคนดี
ทักทาย
มูมูกับมูกับ
คนดีแล้ว
หันหน้ามาดิ
ส่วนหนึ่งลูกแต่ว่า
กูได้กูแก้มือเลยนะ
นิดนึง
มันดีนี่
ยิ่งไป
มามา
เออ
ดีดียิ่งยิ่ง
มูก็มูมูกับคบได้ลูกแต่ว่าแม่น่ะ
ถ้าไม่ดีก็
ต้องเสียแม่นะลูกพ่อกับแม่ต้องเสีย
เชื่อเชื่อแม่เชื่อแม่แล้วลูกไป
เฮามักมูกับจริงแต่ว่าเฮาต้องแยกนะลูกนะ
อุ้ยยิ้มยังยิ้มเลย
เป็นคนดีลูกรักที่สุดในโลก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนละแยกนะลูกนะคนละแยก
สอนแล้วจานเดียว
หลานสาวหลานสาวหลานชาย
หลานสาว
เกินเลยกูจะมากิน
หันมาให้ถ่ายนะมันบริถ่ายจะเสียเว้ย
มูกับตัว
แม่บอกแม่สอน
เรียฟัง ไอ้ต้องแยกแยกนะลูก
เอาตัวรอดให้มันได้นะลูกนะ
เราเป็นผู้หญิงนะลูก
ได้ไหมเสียบ
สนุกสนานไป
อ๋อ
อย่าคำว่าแม่พูดอย่าไปติดใจกับแม่
ไม่ติดใจครับ
พ่อติดใจกับพ่อ เอาไม่ยงจะไปใส่ ว่าจะขับ
ได้ไม่เป็นแล้วป้าวันนี้
มูกับพ่อพ่อแม่จำไว้ เพื่อน
เลิกได้
แต่พ่อแม่เป็นดวงใจของลูก
ยอด ยอดคุณลูก
ไอ้ความเบิ้งลูกเบิ้งหลานนี่เลย
ยอดคุณลูก
โอ้ยสุดยอดเลย
มีตังค์ไหมเนี่ยเอาตังค์ไหม
กันแม่จะมาเนี่ย โอ้ยกันแม่กันเนี่ยโอ้ย
มีห้าเนี่ยมาถามของหนูเหรอมัน มานี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลงมึงนั่งลง มึงนั่งลง
อาดมอง โอ้ยอย่าก็ดีแต่ว่า
แม่ยังว่า วันนี้
โช
มูพ่อกับพ่อแม่ก็ได้
วาย
ยังหมดเศร้ามาให้ยิ้มให้กูแน่ยังหนาพูดไร มีข้านเมาน้ำ
พี่น้องดี พ่อแม่ดีที่สุด
ยา นี่
คนอื่นเขาไม่ได้ว่า
เด็กมาจากไหนวะเด็กมาจากไหน
เปิดของกูหรอบอก
อยู่ไหนน่ะ
โอ้ยเงินล้น แบงค์ห้าร้อยล้นน่ะ
เอาแบงค์ห้าร้อยโอ้ถ้าไม่เอาจะเอานะ
ใจเย็นเย็นๆคนเน่ามันต้องใจเย็นมันมาลูก เอาให้ไปจะบวงให้ร้านบวงให้ร้านมัน
เอาอยู่ได้ค่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงินมาลอยหนึ่งที่บอยร้าน
เงินอยู่ใส่
ยายยายตั้น
ยาย บอกอยู่ไหมที่บอยร้าน
บวงให้บังอ่านมันมา